สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเคลื่อนที่ของนก การเคลื่อนที่ของนก นกจะเคลื่อนที่โดยใช้โครงสร้างของกล้ามเนื้อยึดกระดูกในการเคลื่อนที่ และกล้ามเนื้อจะทำงานแบบแอนทาโกนิซึม แล้วการบินของนกเกิดจากการทำงานร่วมกันของอะไรล่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ การบินของนกจะเกิดจากการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อยกปีก หรือ Pectoralis minor ดูตามรูปภาพคือบริเวณที่มีส่วนเป็นสีฟ้า คือกล้ามเนื้อยกปีก ส่วนกล้ามเนื้อหดปีก หรือ Pectoralis major คือส่วนสีเขียว กล้ามเนื้อสองชนิดนี้จะทำงานร่วมกันแบบแอนทาโกนิซึม ซึ่งกล้ามเนื้อทั้งสองชนิดจะยึดอยู่ระหว่างกระดูกโคนปีกและกระดูกอก หรือสเตอร์นัม นอกจากนี้แล้วนกยังมีกระดูกที่กลวง ทำให้นกมีตัวเบา และมีถุงลมหรือ air sac ที่ช่วยในการสำรองอากาศไว้ใช้ในขณะบิน เนื่องจากว่านกเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเมทาบอลิซึมสูง เพราะว่าต้องการพลังงานมาใช้ในการบิน นกจึงต้องมีถุงลมมาช่วยในการสำรองอากาศไว้ใช้ในขณะบิน นอกจากนี้ถุงลมของนกยังช่วยในการระบายความร้อนได้อีกด้วย และมีโครงสร้างของปีกและขนของนกจะมีลักษณะเป็นขนแบบแผงหรือที่เรียกว่า feather ช่วยในการอุ้มอากาศทำให้นกสามารถที่จะลอยตัวในอากาศได้ดี แล้วการทำงานของกล้ามเนื้อยกปีก และการทำงานของกล้ามเนื้อกดปีก จะมีการทำงานอย่างไร เรามาดูกันเลยนะคะ กล้ามเนื้อยกปีกและกล้ามเนื้อกดปีกจะทำงานแบบตรงข้ามกัน ในสภาวะแบบแอนทาโกนิซึม คือถ้ากล้ามเนื้อ ยกปีกหดตัว กล้ามเนื้อกดปีกคลายตัวจะส่งผลทำให้ปีกยกขึ้น ในทางตรงข้าม ถ้ากล้ามเนื้อยกปีกคลายตัว กล้ามเนื้อกดปีกหดตัว จะส่งผลให้ปีกถูกดึงลงข้างล่าง หรือเกิดการกดปีกลง ซึ่งการกดปีกลงจะเป็นการช่วยในการยกตัวของนกขึ้นในการบิน เมื่อนกมีการขยับปีกขึ้นลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้นกสามารถที่จะบินได้
คือข้อสอบของเรานะคะ ข้อหนึ่งนกอาศัยการทำงานของกล้ามเนื้อใดในการบิน ข้อกอไก่เป็นกระดูกโคนปีกของนก ข้อขอไข่เป็นกระดูกอกของนก ข้อคอควายเป็นการเคลื่อนที่ของพารามีเซียม ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของนกเลย ข้ององู เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ คือกอไก่และขอไข่ ทำงานร่วมกันในการบินของนกค่ะ มาต่อกันเลยนะคะที่ข้อ สอง กล้ามเนื้อ pectoralis major ทำหน้าที่อะไร ข้อกอไก่ นกกดปีกลง pectoralis major จะขยายตัว ข้อขอไข่ นกกดปีกลง pectoralis major จะหดตัว ข้อคอควาย นกยกปีกขึ้น pectoralis major จะหดตัว ข้ององู นกยกปีกขึ้น pectoralis major จะขยายตัว เรามาวิเคราะห์ข้อที่ผิดกันก่อนเลยนะคะ ข้อกอไก่ นกกดปีกลง pectoralis major จะขยายตัว จะไม่เป็นการขยายตัวนะคะ แต่จะเป็นการหดตัวแทน ข้อคอควาย นกยกปีกขึ้น pectoralis major จะหดตัว การยกปีกจะเกี่ยวกับ pectoralis minor ไม่ใช่ pectoralis major นะคะ ข้ององู นกยกปีกขึ้น pectoralis major จะขยายตัว การยกปีกจะเกี่ยวกับ pectoralis minor ไม่ใช่ pectoralis major ซึ่งข้อที่ถูกต้องนะคะ เป็นข้อขอไข่ นกกดปีกลง pectoralis major จะหดตัว
ค่ะ